สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Like Series กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดก็มีซีรีส์ใหม่ซับไทยพร้อมดูมาฝากทุกคนอีกแล้ว บอกเลยว่าเนื้อเรื่องแปลกใหม่น่าติดตามมากค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า GU YU มีชื่อไทยว่าบ่มรักพิรุณพรำค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีค่ะ นำแสดงโดยหวังรุ่นเจ๋อรับบทองค์ชายรองเผ่ามังกรหนิงซิวรุ่ย เหอฮวารับบทหญิงสาวชาวประมงจินเอ๋อหรือซูอินอินค่ะ ร่วมด้วยเฝิงลี่จินและจูหลี่หลาน ก็จะเป็นเรื่องราวของหนิงซิวรุ่ยองค์ชายรองของเผ่ามังกร ผู้รับหน้าที่ดูแลความแห้งแล้ง ก็อันเนื่องจากเกิดภัยพิบัติอย่างหนักค่ะ เขาจึงได้รับมอบหมายให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ เพื่อแก้ไขปัญหา เขาเองบังเอิญได้พบกับจินเอ๋อ หญิงสาวชาวประมงและได้ตกหลุมรักนาง หนิงซิวรุ่ยได้มอบเกล็ดมังกรประจำตระกูลเพื่อช่วยเหลือนาง แต่หลังจากนั้นนางกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ หนิงซิวรุ่ยต้องติดอยู่บนโลกมนุษย์เพราะกลับวังมังกรไม่ได้ และคิดว่าราชามังกรต้องโกรธเคืองเขาเป็นแน่ ห้าร้อยปีต่อมาเขากลายเป็นบัณฑิตหนุ่มอยู่ที่โลกมนุษย์ และได้พบกับจินเอ๋ออีกครั้งค่ะ นางกลับมาเกิดใหม่กลายเป็นซูอินอิน หลังจากที่ทั้งสองได้พบกันความลับที่เขากลับวังมังกรไม่ได้ ก็เริ่มเปิดเผย และความรักของทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งค่ะ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปจะจบลงอย่างไร ก็ต้องไปติดตามรับชมกันต่อค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็
มีซับไทยให้ได้รับชมทาง iQIYI ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ